สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริวรรณปัญญาคง ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ดิฉันจะพามารู้จักหลักสูตรบริการ HRE Service HRE Service เป็นหลักสูตรที่จัดทำขึ้น เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้มีความรู้ความเข้าใจ ขั้นตอนการใช้บริการงานบุคคล ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเกิดขึ้นจากนโยบาย Smart Office โดยนางสาวปุญญนุชดวงศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โดยเนื้อหาในหลักสูตรจะเป็นการให้ความรู้ขั้นตอนการใช้บริการ และการแนะนำให้รู้จักระบบ HRE Service ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ กพ7 กคศ16 2. การให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ 3. การให้บริการหนังสือรับรอง และ 4. การให้บริการสืบค้นประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการลดภาระให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ลดเวลาในการเดินทางมาติดต่อราชการทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีเวลาอยู่ในโรงเรียนและห้องเรียนมากขึ้น ในลำดับต่อไป วิทยากรจากกลุ่มบริหารงานบุคคล จะได้แนะนำขั้นตอนในการใช้งานในระบบ HRE Service ต่อไปค่ะ
การให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ กพ7 หรือ กคศ16 การให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ เป็นการให้บริการโดยให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด แจ้งความประสงค์การขอคัดสำเนาทะเบียนประวัติผ่านระบบออนไลน์ โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคำขอของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาส่งเข้ามา เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะตรวจสอบคำขอหากข้อมูลถูกต้อง เจ้าหน้าที่จะทำการสำเนาทะเบียนประวัติในรูปแบบไฟล์ PDF พร้อมส่งลิงก์ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ โดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถดาวน์โหลดไฟล์สำเนาทะเบียนประวัติ โดยกรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ที่หน้าหลักของระบบการให้บริการ ทั้งนี้ การสำเนาทะเบียนประวัติจะทำตามลำดับรายการคำขอที่ส่งเข้ามา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถตรวจสอบคำขอของตนเองได้ที่หน้าหลักของระบบการให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ เช่นกัน ขั้นตอนการใช้งานระบบการให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ กพ.7 หรือกคศ16 ขั้นตอนที่ 1 เข้าระบบผ่าน www.ubinfo.go.th ขั้นตอนที่ 2 เลือกที่เมนู ขอสำเนาทะเบียนประวัติกพ.7 หรือกคศ16 โดยให้สังเกตที่เมนูนำทางด้านซ้ายของเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ 3 กรณีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ยังไม่เคยส่งคำขอสำเนาทะเบียนประวัติผ่านระบบ เลือกที่เมนูส่งคำขอทำสำเนาทะเบียนประวัติ กรอกรายละเอียดผ่านทางแบบฟอร์มของระบบให้ครบถ้วน และกดที่ปุ่มส่งเพื่อส่งรายการคำขอ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อส่งรายการคำขอแล้ว ให้นำเลขประชาชน 13 หลัก ไปค้นหาที่หน้าหลักของการให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ ระบบจะแสดงหน้าต่างประวัติการทำรายการ ให้สังเกตที่หัวตารางสำเนาเอกสาร หากปรากฏข้อความดาวน์โหลด สามารถคลิกเพื่อดาวน์โหลดสำเนาทะเบียนประวัติได้ทันที แต่หากปรากฏข้อความกำลังทำสำเนา อาจเพราะยังไม่ถึงลำดับรายการที่ตรวจสอบ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบลำดับรายการได้ที่หน้าหลักของระบบการให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติ กรณีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ที่เคยส่งคำขอสำเนาทะเบียนประวัติ สามารถนำเลขบัตรประชาชน 13 หลักไปค้นหาได้ทันที โดยไม่ต้องส่งคำขอเข้ามาอีกครั้ง หากทะเบียนประวัติมีการเปลี่ยนแปลง เช่น การเปลี่ยนชื่อ สกุล ตำแหน่ง หรือการเลื่อนขั้นเงินเดือน ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งคำขอทำรายการเข้ามาใหม่อีกครั้ง โดยระบุวัตถุประสงค์ที่ตัวเลือกอื่นๆ หากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ต้องการนำสำเนาไปใช้ประกอบเป็นเอกสารต่างๆ ให้ทำการปริ้นสำเนาทะเบียนประวัติมาให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ รับรองสำเนาก่อนทุกครั้ง ยกเว้นในกรณีนำไปสมัครสหกรณ์ออมทรัพย์ครู สามารถให้ผู้อำนวยการสถานศึกษารับรองเอกสารได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตาพัฒน์อุตการ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล วันนี้จะมาแนะนำวิธีการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ การให้บริการบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นการให้บริการโดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด แจ้งความประสงค์ทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐใหม่แทนบัตรเดิม เช่น การเปลี่ยนตำแหน่ง การเปลี่ยนชื่อสกุล บัตรเดิมชำรุดหรือสูญหาย เป็นต้น ผ่านระบบออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีคำขอของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดส่งเข้ามา เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอ และเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง หากข้อมูลถูกต้องจะดำเนินการจัดทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐตามรายการคำขอ และแจ้งสถานะผ่านระบบออนไลน์ ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถตรวจสอบสถานะ หากปรากฏข้อความติดต่อรับบัตร ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถมารับบัตรได้ทันที โดยนำรูปถ่ายจำนวน 2 ใบ ขนาด 1 นิ้ว และบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐเดิมมาในวันที่รับบัตรด้วย ทั้งนี้หากมอบหมายให้ผู้อื่นมารับบัตรแทน ให้นำแบบคำขอบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐฉบับจริงมาด้วย ขั้นตอนการใช้งานระบบการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.ubinfo.go.th 2. เลือกที่เมนูการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยให้สังเกตที่เมนูนำทางด้านซ้ายของเว็บไซต์ 3. เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ให้เลือกเมนูส่งคำขอทำบัตรประจำตัว กรอกรายละเอียดในฟอร์มของระบบให้ครบถ้วน และกดที่ปุ่มส่งเพื่อส่งรายการคำขอ 4. เมื่อส่งรายการคำขอแล้ว ให้นำเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ไปค้นหาที่หลักการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ระบบจะแสดงหน้าต่างประวัติการทำรายการ ให้สังเกตสถานะ หากปรากฏข้อความติดต่อรับบัตร ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถมาติดต่อรับบัตรได้ที่กลุ่มบริหารงานบุคคล โดยให้นำรูปถ่าย2ใบขนาด 1 นิ้ว และบัตรเดิมมาด้วย ทั้งนี้หากมอบหมายให้ผู้อื่นมารับแทน ให้นำแบบคำขอทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐฉบับจริงมาด้วย 5. หากสถานะปรากฏข้อความดำเนินการไม่สำเร็จ ให้ผู้ยื่นรายการคำขอดำเนินการตามคำแนะนำที่ถูกต้อง แล้วส่งรายการคำขอเข้ามาใหม่อีกครั้ง
การให้บริการหนังสือรับรอง การให้บริการหนังสือรับรอง เป็นการให้บริการโดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด แจ้งความประสงค์ขอหนังสือรับรอง ผ่านระบบออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีคำขอของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดส่งเข้ามา เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอและหลักฐานเอกสารที่ยื่นเข้ามา หากข้อมูลถูกต้องเจ้าหน้าที่จะออกหนังสือรับรองตามรายการคำขอ และแจ้งสถานะผ่านระบบออนไลน์ ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถตรวจสอบสถานะ หากปรากฏข้อความติดต่อรับหนังสือรับรอง ผู้ยื่นรายการคำขอ สามารถมาติดต่อรับหนังสือรับรองได้ทันทีที่กลุ่มบริหารงานบุคคล ทั้งนี้หากมอบหมายให้ผู้อื่นมารับแทน ให้นำแบบคำขอหนังสือรับรองฉบับจริงมาด้วย ขั้นตอนการใช้งานระบบการให้บริการหนังสือรับรอง 1. เข้าเว็บไซต์ www.ubinfo.go.th 2. เลือกที่เมนูการให้บริการหนังสือรับรอง โดยให้สังเกตที่เมนูนำทาง ด้านซ้ายของเว็บไซต์ 3. เมื่อเข้ามาที่หน้าหลัก การให้บริการขอหนังสือรับรอง ให้เลือกที่เมนูส่งคำขอหนังสือรับรอง กรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มของระบบให้ครบถ้วน และกดที่ปุ่มส่งเพื่อส่งรายการคำขอ 4. เมื่อส่งรายการคำขอแล้ว ให้นำเลขประชาชน 13 หลัก ไปค้นหาที่หลักการให้บริการขอหนังสือรับรอง ระบบจะแสดงหน้าต่างประวัติการทำรายการ ให้สังเกตที่หัวตารางสถานะ หากปรากฏข้อความติดต่อรับหนังสือรับรอง ผู้ยื่นรายการคำขอ สามารถติดต่อรับหนังสือรับรองได้ที่กลุ่มบริหารงานบุคคล ทั้งนี้ หากมอบหมายให้ผู้อื่นมารับแทน ให้นำแบบคำขอหนังสือรับรองฉบับจริงมาด้วย 5. หากหัวตารางสถานะปรากฏข้อความดำเนินการไม่สำเร็จ ให้ผู้ยื่นรายการคำขอดำเนินการตามคำแนะนำที่ถูกต้อง และส่งรายการคำขอมาใหม่อีกครั้งค่ะ
การให้บริการสืบค้นประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เป็นการให้บริการสืบค้นประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สามารถสืบค้นประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในขณะที่สังกัดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โดยมีวัตถุประสงค์ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สามารถสืบค้นประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้ง่ายและสะดวก พร้อมแนบไฟล์ประกาศราชกิจจานุเบกษาสำหรับอ้างอิง เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีก ขั้นตอนการใช้งานระบบการให้บริการสืบค้นประวัติการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ขั้นตอนที่ 1 เข้าเว็บไซต์ www.ubinfo.go.th 2. เลือกที่เมนูการให้บริการระบบฐานข้อมูลเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยให้สังเกตที่เมนูนำทางด้านซ้ายของเว็บไซต์ 3. เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักให้บริการระบบฐานข้อมูลเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถสืบค้นการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขณะที่สังกัดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 4. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถเพิ่มประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในขณะที่สังกัดอื่น ๆ ได้ เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกในการค้นหา โดยเลือกที่เมนู ส่งคำขอเพิ่มประวัติเครื่องราชอิสริยาภรณ์ กรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มของระบบให้ครบถ้วน และกดที่ปุ่มส่งเพื่อส่งรายการคำขอ 5. เมื่อส่งรายการคำขอแล้ว เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอ หากปรากฏชื่อในประกาศราชกิจจานุเบกษาจริง เจ้าหน้าที่จะเพิ่มประวัติการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังกล่าว พร้อมแนบไฟล์ประกาศราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
บริการผ่านออนไลน์ ใช้ง่ายได้ไว แค่คลิก HRE Service